ตอนฉันอยู่มปลาย ฉันรู้สึกโชคดีมาก ฉันมีเพื่อนสนิทมากๆอยู่คนหนึ่ง ชื่อซาดี้ ก่อนหน้านั้นตัวฉันเรียนหนังสือ ฉันไม่เคยมีเพื่อนสนิท ฉันเลยรู้สึกโชคดีมากๆ ที่ตอนเรียนมปลายได้มีเพื่อนสนิทสักที คนอื่นๆในโรงเรียน ชอบเมาว่าฉันกับซาดี้เป็นเลสเบี้ยน แต่ระหว่างเรามันไม่ใช่แบบนั้นหรอก เธอเข้ามาเติมเต็มชีวิตฉัน ฉันเชื่อแบบนั้นมาตลอด แต่แล้วจนมาวันหนึ่ง ฉันก็เจอเหตุผลจริงๆ ที่เธอเข้ามาในชีวิตฉัน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นเรากำลังจะย้ายไปเรียนมหาวิทยาลัย เราเลยตกลงกันว่าจะไปเรียนที่เดียวกัน แน่นอนว่าเราเรียนเอกเดียวกันด้วย มันฟังดูตลกมากเลย เพราะเธอเคยบอกว่าวิชาเคมีเป็นวิชาที่น่าเบื่อที่สุดในโลก แต่พอฉันบอกว่าวิชาเคมีนี้แหละ ที่ฉันตั้งใจจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัย เธอก็รีบเปลี่ยนความคิด เราย้ายมาเรียนกับฉันทันที ช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย เราตัวติดกันมาก แต่พอไม่นานนัก เราก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งตอนที่ทำโปรเจกต์ เขาน่ารักมาก เขาชื่อว่าจอแดน ไม่นาน พวกเราก็สนิทกันเหมือนสามนักรบ พวกเราออกไปเที่ยวด้วยกันเป็นประจำ วันหนึ่ง พวกเรากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุด ฉันรู้สึกว่า ฉันละสายตาจากจอแดนไม่ได้เลย และพอฉันมองเขา เราก็สบตากัน ฉันเห็นว่าเขาก็มองฉันเหมือนกัน ฉันรู้สึกเลยว่า ฉันตกหลุมรักเขาทันที แล้วมันก็ชัดเจนมากว่าเคมีเราตรงกัน แล้วคืนนั้น เขาก็ส่งข้อความมาหาฉัน บอกว่าเขาชอบฉัน ฉันมีความสุขมาก แล้วหลังจากคืนนั้น พวกเราก็ตัดสินใจจะทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ตอนที่เราอยู่กันสามคน จอแดนก็ไม่นั่งตรงข้ามฉันอีกแล้ว แต่เขามานั่งข้างๆฉันแทน เพื่อที่เราจะได้จับมือกัน มันชัดเจนมากว่า ตอนนี้เราเป็นแฟนกัน ใครๆก็รู้ ซาดีก็ด้วย แต่เธอก็ยังทำตัวแปลกๆ เธอชอบเข้ามาแทรกกลางระหว่างฉันกับจอแดน มีอยู่วันหนึ่ง ที่เธอต้องไปเลี้ยงหลานให้กับน้าของเธอ แต่พอเธอรู้ว่าฉันกับจอแดนทำงานด้วยกันอยู่ในห้องแลบเท่านั้นแหละ เธอก็โทรไปบอกน้าของเธอว่าเธอป่วย ไปไม่ได้แล้ว เพื่อจะได้มาอยู่กับพวกเราแทน ฉันว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ เพราะฉันกับจอแดนไม่มีเวลาได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองเลย แม้แต่ตอนที่เราจะไปดูหนังด้วยกัน ซาดี้ก็ยืนยันว่าจะไปด้วย เราเลือกดูหนังสยองขวัญกัน แล้วพอผีโผล่ออกมา เธอก็กลัวมาก เธอเลยบอกว่าขอนั่งตรงกลางระหว่างฉันกับจอแดนได้ไหม เธอเริ่มทำให้ฉันรำคาญแล้วนะ ฉันพยายามคุยกับเธอในเรื่องนี้ แต่เธอก็หัวเราะกลบเกลื่อน แล้วก็เปลี่ยนเรื่องตลอด แล้วมันก็เริ่มแปลกขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ฉันกับจอแดนจะไปแคมปิ้งกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ฉันกับจอแดนวางแผนกันไว้นานแล้ว ว่าจะมากันแค่สองคนแบบโรแมนติก เราตัดสินใจว่าจะขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน แล้วก็พูดติดตลกกับซาดีว่า มอเตอร์ไซค์ไปสามคนไม่ได้หรอกนะ แต่ไม่อยากเชื่อเลย ตอนที่เราไปถึงที่ตั้งแคมป์ซาดี้อยู่ที่นั่น เธอลงทุนจ้างแท็กซี่มาถึงที่นี่ ซึ่งมันแพงสุดๆ โห เยี่ยมจริงๆ ในช่วงวันหยุดนี้ เราก็เลยได้อยู่กันสามคน อย่าเพิ่งมองฉันผิดไปนะ ซาดี้ก็คือเพื่อนรักของฉันคนหนึ่ง แต่บางครั้ง ฉันก็อยากมีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองกับแฟนของฉันบ้างไง ในทริปนั้น ฉันพกกล้องโพลารอยด์ไปด้วย ฉันกับจอแดนกำลังจะถ่ายรูปด้วยกัน แล้วฉันก็หอมแก้มจอแดน แต่ระหว่างที่จอแดนกำลังจะกดชัตเตอร์ ซาดี้ก็พุ่งเข้ามาหอมแก้มจอแดนอีกข้าง แล้วเธอก็ดูขำมากๆตอนเห็นรูป แต่ฉันนี่หัวเราะสุดๆเลยอะ แล้วหลังจากเรื่องนั้นก็ยังมีเรื่องบ้าๆเกิดขึ้นอีก วันนั้นฉันไปที่ห้องของเธอ ว่าจะยืมหนังสือของเธอสักหน่อย ประตูห้องของเธอเปิดอยู่ ฉันเลยเดินเข้าไป แล้วฉันก็เห็นเธอนั่งอยู่บนโซฟากำลังจะตัดรูปโพลารอยด์รูปนั้น ฉันก็เข้าใจทันทีว่าที่ผ่านมาเธอแอบชอบจอแดนมาตลอด เลยพยายามจะเข้ามาอยู่กับพวกเรา และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงพยายามเข้ามาแทรกเราอยู่เรื่อย แถมยังหอมแก้มเขาอีก แต่ที่เจ็บที่สุดคือ เธอพยายามจะตัดฉันออกจากรูปนั้น ฉันรู้สึกดีกับเธอมาก เหมือนเธอเป็นพี่สาว และพยายามจะไม่ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน แต่ที่ผ่านมาทั้งหมด เธอกลับไม่คิดแบบเดียวกับฉันเลย คืนนั้นเราทะเลาะกันใหญ่โต ฉันบอกกับเธอว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เธอพยายามจะทำลายความรักระหว่างฉันกับจอแดนแบบนี้ เธอเอาแต่ขอโทษฉัน เธอเสียใจกับสิ่งที่เธอทำลงไป แล้วหลังจากวันนั้น เธอก็หายตัวไป ฉันรู้สึกผิดอยู่นิดหน่อย แต่ก็รู้สึกโกรธมากกว่า แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เธอต้องออกจากมหาลัยเพราะเรื่องแค่นี้ด้วย หลังจากนั้นฉันหายโกรธเธอได้บ้าง เราคิดว่าเราอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าเธอไม่ลาออกไปซะก่อน สุดท้าย ฉันกับจอแดนก็ได้อยู่ด้วยกัน ฉันคิดว่าอย่างน้อย ฉันก็ยังมีเขา พอฉันขึ้นปีสาม ฉันแข่งขันงานวิจัยเกี่ยวกับเคมี และได้รางวัลชนะเลิศ ฉันเลยได้ไป present งานวิจัยนี้ที่โรงพยาบาล วันหนึ่ง ฉันได้ไป present งานวิจัยที่ซานฟรานซิสโก และได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าเดวิด เขานั่งอยู่ตรงแถวหน้าสุด เขาตั้งใจฟังที่ฉัน present งานวิจัยนี้มาก หลังจากที่ฉัน present เสร็จ เขาก็พยายามจะเข้ามาถามคำถามฉัน เขาดูเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆ แล้วฉันก็รู้สึกดีมาก ที่มีคนสนใจงานวิจัยของฉัน หลังจากที่เราคุยกันได้สักพัก เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์กับฉัน แล้วก็กลับไป ฉันไม่เข้าใจตัวเองเลยอะว่าทำไมถึงหยุดคิดเรื่องเดวิดไม่ได้ แต่เอาจริงๆ ฉันก็ไม่ได้บอกจอแดนเรื่องนี้หรอก แล้วหลังจากนั้นฉันกับเดวิดก็คุยกันตลอด เราเข้ากันได้เร็วมาก และเขาก็รู้จักฉันดีกว่าที่จอแดนรู้จักกับฉันซะอีก หลังจากที่ฉันคุยกับเดวิดมาตลอดหนึ่งเดือน ฉันก็ตัดสินใจเลิกกับจอแดน ฉันรู้ว่ามันไม่แฟร์กับจอแดนหรอก แต่ฉันรู้ว่าในใจฉันลึกๆแล้ว ฉันอยากอยู่กับเดวิดมากกว่า วันหนึ่ง ฉันกับเดวิดไปเดินเล่นด้วยกัน แล้วก็บังเอิญเจอจอแดน แล้วยังไม่ทันตั้งตัว จอแดนก็พุ่งเข้ามาต่อยหน้าเดวิด และเขาสองคนก็สู้กัน แต่อยู่ๆ กระเป๋าตังค์ของเดวิดก็กระเด็นออกมา มันเปิดออก แล้วฉันก็เห็นรูปโพลารอยด์รูปหนึ่ง พอฉันหยิบมาดูใกล้ๆ ชัดเลยว่ามันคือรูปเราสามคน แต่ฉันไม่ได้ถูกตัดออกไป แต่กลับกลายเป็นจอแดนที่ถูกตัดออก แล้วเหลือแค่ฉันกับซาดี้ในรูป มันดูเหมือนเรากำลังจูบกันอยู่ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม เดวิดถึงมีรูปนี้อยู่ในกระเป๋าตังค์ ฉันยื่นให้จอแดนดู แล้วฉันกับจอแดนก็เริ่มสับสน แล้วมันก็ทำให้เดวิดต่อมน้ำตาแตก และเขาก็สารภาพให้เราฟังทุกอย่าง ว่าจริงๆแล้วเดวิดก็คือซาดี้ เธอตัดสินใจไปศัลยกรรม เพื่อเปลี่ยนแปลงหน้าตา แล้วก็แปลงเพศด้วย เพราะว่าเธอหลงรักฉัน แล้วก็พยายามหาทางที่จะอยู่กับฉันให้ได้ ฉันช็อกมาก นี่มันหมายความว่าฉันรักเดวิด แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นซาดี้มาก่อน ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไงต่อไปดีอ่ะ ฉันควรเดทกับเดวิดต่อ ทั้งๆที่รู้ว่าเขาสร้างเรื่องโกหกฉัน หรือฉันควรกลับไปขอโอกาสกับจอแดน เพื่อให้เขาให้โอกาสฉัน ที่ฉันเคยคิดนอกใจเขา ช่วยฉันหาทางออกในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอทีนะ ฉันรออ่านอยู่ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องจริงที่น่าสนใจกว่านี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องเรื่องเล่าของเราด้วยนะ